คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องบาปอยุติธรรม โดยในวันนี้ได้ยกกองมาถ่ายทำกันณทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง แอะ คือ ทะเลน่ะกว้างใหญ่ไพศาล แต่ทางเดินเนี่ย แคบเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
ทางเดินโอ้โห กว้างขวางโอโถง
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าสถานที่ถ่ายทำนั้นอาจจะ ดูคับแคบไปสักหน่อย แต่ความที่อยู่กลางทะเลจึงทำให้มีลมคอยพัดเป่าให้เย็นสบายตลอดเวลา
อากาศดีนะคะ ลมแรงด้วย
ลมทะเลเย็นสบาย
เหมือนอยู่เมือง
โทษนะคะ พัดลมตัวใหญ่จอใกล้ขนาดเนี้ยไม่เย็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะค่ะคุณเนาะอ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 ัง
ลมจ้าช่วยพัดให้แรงเข้าไว้ ฉันกำลังสุขหัวใจ
ลมแรงด้วย
คุณผู้ชมคะแม้สถานที่ถ่ายทำอาจจะดูยากลำบากมิใช่น้อยแต่ผู้จัดอย่างพี่หนุ่มกฤษก็มีสปิริตในการที่จะเดินทางไกลเพื่อมาดูแลกองถ่ายด้วยตนเอง
บอสมองข้างเลยค่ะเมื่อกี้ใครเรียกตรงนั้น แล้วก็หันกลับมาเหมือนมีคนเรียกตรง มีคนเรียกตรงนู้น แล้วก็ทำเป็น9ค่ะ9 1 9
โอ้ยตายตาย ไม่ได้มาดูกองอะไร แต่เน้นการโพสท่าอย่างเดียวเลย โทษนะคะพี่หนุ่ม ตกลงว่าที่เดินทางมาไกลเนี่ย คือเพื่อจะมาดูกองถ่ายหรือว่าจะมาถ่ายแบบกันแน่คะคุณพี่
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย ตามองกล้อง1 2 3แชะ
คุณผู้ชมคะและสำหรับละครเรื่องบาปอยุติธรรมนี้บอยปกรณ์ต้องรับบทตัวละครที่ค่อนข้างจะมีปมในใจยามอยู่ในกองบอยปกรณ์จึงค่อนข้างจะคีป character เงียบขรึมมากกว่าปกติ
โปรดิวเซอร์รุ่นใหม่ไฟแรงนี่ครับผม น้องพึ่งปิกอัพครับผม location เบนนะฮะผู้ซึ่ง มีความสนิทสนมกับโปรดิวเซอร์มากสุด คุณเบนครับ รู้สึกไงบ้างกับโปรดิวเซอร์พึ่งครับผม อัดเสียงทีมงาน ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล ผู้ช่วยจ็อบครับเป็นศัตรูเบอร์ต้นๆของผม
ดูเงียบขรึมมากเลยอะค่ะ บอย
สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังยาอะไรสุดปัง
อ้าว เขารู้ทันเขาหนีไปแล้วครับ